ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเดียร์ ทิรา นักพากย์เสียงที่เสียงไม่เสถียรนะคะ แฟนฟิกป๋อจ้าน เรื่องเจ้าของหัวใจ ตอนที่ สิบเอ็ด ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง เคิร์ตเคลิบเคลิ้มไปกับรสจูบของอาเดล ความรู้สึกในใจเขาเต็มไปด้วยความร้อนแรง และความต้องการที่ถาโถม ขณะที่ตัวอาเดลเองก็กำลังพยายามควบคุมตัวเองให้อยู่ในขอบเขต นายเคยทำแบบนี้มาก่อนหรือเปล่า เคิร์ตถามเสียงแผ่ว แต่ความต้องการในคำถามของเขานั้นชัดเจน อเดลชะงักเล็กน้อย เขายิ้มและตอบด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน พี่ต้องการมากแค่ไหน ผมจะทำตามที่พี่ต้องการ และจะพยายามระงับความต้องการของตัวเองเอาไว้ครับ อเดลไม่คิดว่าต้องสนองความต้องการของตัวเอง แต่เขาคิดว่าหากทำให้คุณพี่หายทรมานจากอาการที่เป็นอยู่ได้ ก็ยินดีที่จะทำ งั้นบอกฉันหน่อยได้ไหม ว่าความต้องการของนาย คืออะไร ทำไมต้องระงับมัน เคิร์ตเริ่มรู้สึกกระวนกระวาย ความต้องการที่ร้อนแรงในตัวเขาไม่สามารถปิดบังได้ และเขาหวังว่าคำตอบของอเดลจะตรงกับความต้องการของเขาด้วยเช่นกัน อเดลรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่เกิดขึ้นระหว่างพวกเขา รู้ว่าเขาต้องตอบตามความรู้สึกจริงของตัวเอง ความต้องการของผมคือ การอยู่เคียงข้างพี่ และทำให้พี่รู้สึกดี ผมรู้ว่าอาการฮีทของพี่ส่งผลกระทบกับเราทั้งคู่ แต่ผมอยากให้พี่รู้ว่าผมจะทำทุกอย่างเพื่อให้พี่รู้สึกดีและสบายใจ คำตอบของอเดลเผยให้เห็นถึงความจริงใจและความห่วงใยที่มีต่อเคิร์ต แม้ในช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดและความต้องการ อเดลยังคงมั่นใจในความสามารถของตนที่จะทำให้เคิร์ตรู้สึกดี และเขาพร้อมเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองอย่างเต็มที่ แต่จะว่าไปอันที่จริงแล้ว อเดลเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองมาตลอดเลยต่างหากล่ะ เพียงแค่ครั้งนี้มันดูไม่เหมาะสักเท่าไหร่ที่จะทำอะไรกันไปถึงขั้นนั้น เคิร์ตรู้สึกแปลกใจเมื่อได้ยินคำว่า ฮีท และคิดว่าอาจเป็นคำเฉพาะที่ใช้เรียกอาการที่เขากำลังประสบอยู่ แม้ว่ามันจะต่างจากหลักสูตรที่เคยเรียนมา แต่ก็พอจะเข้าใจได้ว่ามันอาจเป็นศัพท์วัยรุ่นที่ใช้กัน โดยไม่รู้เลยว่าที่จริงแล้ว เขากำลังเข้าใจผิด ด้วยแสงไฟอันริบหรี่จากกองไฟที่กำลังจะมอดลง อเดลและเคิร์ตที่อยู่ต่อหน้ากัน ใบหน้าของพวกเขาถูกส่องแสงเป็นเงาผ่านแสงสลัว ขณะที่กลิ่นของไม้ที่ไหม้ส่งกลิ่นหอมอ่อนๆลอยคลุ้งไปในอากาศ คำพูดของเคิร์ตที่เชิญชวนอย่างตรงไปตรงมาทำให้ความต้องการของอเดลเพิ่มขึ้น ร่างหนาหยัดกายลุกยืนเต็มความสูง หัวใจเต้นรัวราวกับจะกระเด็นออกมาจากอก มือของเขาสั่นเล็กน้อย ขณะเริ่มถอดเสื้อแขนยาวสีดำออกอย่างรวดเร็ว ก่อนจะปลดเข็มขัดปลดตะขอกางเกงยีนที่สวมอยู่ กางเกงจึงค่อยๆร่วงลงที่เท้า ร่างกายของอเดลเปลือยเปล่าต่อหน้าเคิร์ต เหลือเพียงกางเกงในสีขาวตัวเดียวติดกาย ความหล่อเหลาและกล้ามเนื้อที่เป็นระเบียบของเขาทำให้เคิร์ตตาลุกวาว พร้อมกับความต้องการที่เพิ่มขึ้น พลางจ้องมองอเดลอย่างกระตือรือร้น นี่มันเป็นความรู้สึกอะไรกันแน่นะ เคิร์ตได้แต่ถามตัวเอง เพราะไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน แต่ก็ไม่รอช้า ยืนขึ้นและทำตามขั้นตอนที่อเดลทำ เขาถอดเสื้อของตัวเองและปลดกางเกงออก สิ่งที่เหลืออยู่คือร่างกายของเขาที่สัมผัสกับอากาศเย็นและแสงไฟอันริบหรี่ ทั้งคู่ยืนอยู่ในแสงสลัวของกองไฟที่กำลังมอดลง ร่างของพวกเขาใช้แสงเป็นเงาอันละเอียดผ่านแสงที่บอบบาง เสียงของไม้ที่ไหม้คลอเคลียไปกับความเงียบสงัดของป่า ขณะที่พวกเขายืนอยู่ต่อหน้ากันและกัน ความรู้สึกที่คุมขังอยู่ในใจตอนนี้ได้ระเบิดออกมาเป็นความต้องการที่ท่วมท้น อเดลและเคิร์ตก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ ขายาวของพวกเขาก้าวใกล้กันทีละก้าว พร้อมกับความรู้สึกที่ปั่นป่วนในหัวใจ อเดลยืนตรงข้ามกับเคิร์ต เขายืดตัวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ และหยุดอยู่ที่ริมฝีปากของเคิร์ต ใบหน้าของพวกเขาใกล้จนสามารถรู้สึกถึงลมหายใจของกันและกัน อเดลสูดดมกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ของเคิร์ต ริมฝีปากของเขาค่อยๆแตะลงบนริมฝีปากบาง และรสจูบเต็มไปด้วยความรู้สึกอันร้อนแรง เคิร์ตตอบรับจูบของอเดลด้วยความเต็มใจ เขาเคลิบเคลิ้มไปกับความรู้สึกที่เกิดขึ้น และความต้องการที่เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า สองแขนโอบกอดอเดลอย่างแนบแน่น ร่างกายของพวกเขาติดกันอย่างแนบสนิท เคิร์ตรู้สึกถึงความอบอุ่นจากเรือนร่างของอเดล พร้อมกับความร้อนแรงที่ซ่อนอยู่ภายใน ลมหายใจของพวกเขาผสมผสานกันอย่างหลวมๆ ขณะที่จูบของพวกเขาลึกล้ำและเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย สัมผัสของอเดลทำให้เคิร์ตรับรู้ได้ถึงความรัก และความใกล้ชิดที่เขาต้องการเป็นอย่างยิ่ง ร่างกายของเขาเคลื่อนไหวไปตามความรู้สึกนั้น ขณะที่แสงของกองไฟเริ่มลดลงเรื่อยๆ จนแทบจะไม่เหลือแสง เคิร์ตและอเดลเริ่มสัมผัสและสำรวจร่างกายของกันและกัน พวกเขาสัมผัสผิวหนังของอีกฝ่ายอย่างระมัดระวัง และเต็มไปด้วยความเร่าร้อน ทุกการสัมผัสเต็มไปด้วยความหมาย เมื่อจูบเริ่มหยุดลง พวกเขาแยกตัวออกจากกันเล็กน้อย แต่ความรู้สึกของทั้งสองยังคงเชื่อมโยงกันอยู่ เคิร์ตมองไปที่อเดลด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความต้องการ ขณะที่อเดลยิ้มให้เคิร์ตด้วยความรักที่ไม่อาจซ่อนเร้น ค่ำคืนมืดมิดในป่าเยือกเย็น กลายเป็นฉากหลังของเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ทั้งเคิร์ตและอเดลหลงอยู่ในอ้อมกอดของกันและกัน ภายในปากทางเข้าถ้ำที่เป็นเพียงที่พักพิงชั่วคราว แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นสถานที่ที่เปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปอย่างสิ้นเชิง หลังจากที่พวกเขาสัมผัสกันอย่างลึกซึ้ง ความรู้สึกที่เกิดขึ้นทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับความจริงที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน เคิร์ตรู้สึกถึงความอบอุ่นที่มาจากร่างกายของอเดล ซึ่งไม่ใช่เพียงความรัก แต่ยังเป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งและเต็มไปด้วยความหมาย เคิร์ตและอเดลนั่งใกล้กัน ร่างกายของพวกเขายังคงอบอุ่นจากกองไฟที่มอดดับ บรรยากาศรอบตัวเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมหายใจที่สะท้อนออกมาในความเงียบ อเดล เคิร์ตพูดด้วยเสียงแผ่วเบา ท่าทางของเขาบ่งบอกถึงความสับสน ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าความรู้สึกที่ฉันมีคืออะไร ฉันไม่เคยรู้สึกมาก่อนว่ามันจะเป็นแบบนี้ อเดลหันมามองเคิร์ตด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ เขาเข้าใจดีว่าตอนนี้เคิร์ตต้องเผชิญกับความรู้สึกที่ไม่เคยมีมาก่อน พี่เคิร์ต ผมขอโทษที่ทำให้พี่รู้สึกไม่สบายใจ แต่มันคือสิ่งที่ผมรู้สึกจริงๆ อเดลกล่าวด้วยความเข้าใจ ไม่เป็นไรหรอก เคิร์ตตอบพร้อมรอยยิ้ม ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว ฉันรู้ว่าทุกอย่างมีเหตุผลของมันเอง ทั้งคู่ใช้เวลาสักพักนั่งอยู่เงียบๆ คิดทบทวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในที่สุดพวกเขาต้องเผชิญกับความจริงที่ว่า ความรักและความสัมพันธ์ของพวกเขาไม่ได้เป็นเพียงเรื่องชั่วคราว แต่เป็นสิ่งที่ลึกซึ้งและสำคัญมาก พี่เคิร์ต ผมไม่เคยคิดเลยว่าความรู้สึกของผมจะทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแบบนี้ เคิร์ตยิ้มและจับมือของอเดล ฉันเองก็ไม่เคยคิดมาก่อนเหมือนกัน แต่ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ด้วยกัน และฉันรู้สึกดีมาก ในช่วงเวลานั้นเสียงของสัตว์ในป่าดังขึ้นมาบ้าง แต่เคิร์ตและอเดลไม่ได้สนใจเสียงเหล่านั้น พวกเขาสนใจแต่ความรู้สึกและความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างเรา พี่เคิร์ต อเดลพูดขึ้นอย่างจริงจัง เราต้องหาทางออกจากป่านี้ให้ได้ ผมสัญญาว่าจะไม่ปล่อยให้พี่อยู่คนเดียว ขอบคุณนะอเดล แต่เราจะทำมันด้วยกัน หลังจากสิ้นเสียงของเคิร์ตอาการฮีทก็เริ่มกลับมาอีกครั้ง ความต้องการแปลกๆแบบนั้นกลับมาเล่นงานทำให้เขาต้องทรมานอีกแล้ว แต่โชคดีไปที่มีอเดลอยู่เคียงข้าง ขณะที่เคิร์ตและอเดลยังคงนัวเนียกันด้วยร่างกายที่เปลือยเปล่าและร้อนรุ่ม เสียงฟ้าร้องดังมา พร้อมกับแสงฟ้าแลบ เคิร์ตสะดุ้งตกใจ เพราะแสงสว่างฉับพลันทำให้เขาเห็นพ่อของตัวเองที่ยืนมองพวกเขาอยู่ มีอะไรหรือเปล่าพี่เคิร์ต อเดลถามด้วยความตกใจ เขาหันไปมองตามทิศทางที่เคิร์ตมอง แต่ไม่เห็นอะไรเลย ในขณะที่ฟ้าแลบขึ้นอีกครั้ง เคิร์ตก็ไม่เห็นพ่อของเขายืนอยู่ตรงนั้นแล้ว เขาหันกลับมาพูดกับอเดล ไม่มีอะไร ฉันอาจจะตาฝาดน่ะ หลังจากนั้นการร่วมรักของพวกเขายังคงดำเนินไปอย่างร้อนแรง สายฝนที่เริ่มโปรยปลายลงมาทำให้บรรยากาศรอบตัวมีความสุขที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพื่อนๆที่ออกตามหาเคิร์ตและอเดล เริ่มรู้สึกวิตกกังวลมากขึ้น เมื่อฝนตกหนัก เจ้าหน้าที่ป่าไม้ตัดสินใจให้หยุดการค้นหา และตั้งเต็นท์พักแรมในพื้นที่ที่ปลอดภัย ใครอยากจะพักก็พักไป ฉันจะไปตามหาเคิร์ตต่อ โคดี้พูดเสียงดัง ขณะที่เขาพยายามสะบัดแขนออกจากการจับของโฮป ไม่ได้นะมึง มันอันตราย โฮปตอบพร้อมดึงแขนโคดี้เอาไว้ ไม่ยอมให้เพื่อนออกไปจากพื้นที่ตรงนี้แค่แค่นี้มึงยังบอกว่าอันตราย และที่เคิร์ตกำลังเจออยู่ในตอนนี้ล่ะ จะอันตรายขนาดไหน โคดี้ตอบด้วยความเครียด น้ำตาก็เริ่มคลอเบ้า เคิร์ตเป็นเพื่อนที่โคดี้รักมากก็เลยเป็นห่วงมาก แต่มึงจะไปตอนที่ฝนตกหนักแบบนี้ไม่ได้ไงอีโคดี้ เซล่าพูดขึ้นอย่างหนักแน่น ทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นต่างพากันมองมาที่โคดี้ ความกดดันเริ่มเพิ่มขึ้นจนเขาไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ โคดี้เริ่มร้องไห้ ปล่อยน้ำตาให้ไหลออกมาอย่างพรั่งพรู เคิร์ตกูขอโทษ กูไม่น่าลากมึงมาที่นี่เลย กูผิดเอง เสียงร้องไห้ของโคดี้ทำให้บรรยากาศรอบข้างยิ่งเงียบลง ทุกคนมองดูโคดี้ด้วยความรู้สึกเป็นห่วงและเสียใจ เพราะทุกคนต่างก็ลากเคิร์ตมาที่นี่ด้วยกันกับโคดี้ แต่พวกเขาต้องตัดสินใจร่วมกันว่าจะทำอย่างไร ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ต่อไป ในขณะที่ฝนยังคงตกลงมาอย่างหนัก ทุกคนกำลังพักแรมใต้เต็นท์เพื่อหลบฝน มาโคซึ่งเป็นพ่อของเคิร์ตวิ่งผ่านสายฝนอย่างรวดเร็ว ด้วยทักษะและกลิ่นฟีโรโมนของลูกชายที่ช่วยนำทางทำให้เขาตามหาเคิร์ตได้ง่ายขึ้น ความเร่งรีบของมาโคทำให้มาถึงที่หมายได้เร็ว เขาต้องใช้ความรู้เกี่ยวกับป่าและความสามารถของเขา เพื่อเดินทางผ่านความมืดและฝนที่ตกอย่างหนักหน่วง สายตาของเขาสำรวจไปรอบๆ จนกระทั่งสังเกตเห็นแสงสลัวที่มองเห็นได้ในยามค่ำคืน แสงที่ว่าคือแสงจากกองไฟที่เคิร์ตและอเดลเคยจุดเอาไว้ ก่อนหน้านี้ที่เคิร์ตเห็นพ่อของตัวเองยืนมองอยู่นั้น ไม่ใช่ภาพลวงตา มาโคยืนอยู่ที่นั่นจริง และตอนนี้เขาได้เห็นสิ่งที่กลัวมาตลอด ภาพของลูกชายและชายอีกคนที่อยู่ใกล้กัน ในสถานการณ์ที่ไม่ควรเป็นไป มาโคโกรธเมื่อเห็นลูกชายอยู่ในสถานการณ์นี้ แต่ขณะเดียวกันก็รู้สึกกลัวเกี่ยวกับความปลอดภัยและอาการของเคิร์ตแม้จะพยายามควบคุมและใช้เหตุผลในการจัดการความรู้สึกในสถานการณ์ตรงหน้า แต่ภาพที่เห็นก็ทำให้หัวใจของมาโคเต็มไปด้วยความกังวล เขาต้องหาวิธีจัดการอย่างรอบคอบ เพื่อไม่ให้ทุกอย่างต้องเลวร้ายลงไปมากกว่านี้ เช้าวันถัดมา ฟ้าสว่างขึ้นท่ามกลางความเงียบสงบ ฝนที่เคยตกหนักได้หยุดลงแล้ว แต่ยังมีหยดน้ำที่เกาะอยู่ตามใบไม้และหยดลงพื้นเป็นระยะ เคิร์ตตื่นขึ้นมาจากการนอนหลับอย่างเหนื่อยอ่อน เขานั่งอยู่ที่พื้น ใบหน้าแดงจากความรู้สึกที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา เมื่อเคิร์ตเริ่มคิดทบทวนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืน เขารู้สึกถึงความวิตกกังวลและความกลัวที่แฝงอยู่ในใจ ป่านนี้พ่อคงรู้แล้วว่าเราไม่อยู่บ้าน แต่เรื่องเมื่อคืนพ่อจะรู้ไม่ได้เด็ดขาด จะให้พ่อไล่อเดลไปจากชีวิตเราไม่ได้ นั่นคือความคิดแรกที่เคิร์ตตั้งใจเอาไว้ เพราะไม่อาจจะทนรับได้หากพ่อจะทำเช่นนั้น เคิร์ตรู้ดีว่าพ่อของเขามีนิสัยอย่างไร มาโคเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมรับสิ่งที่เขาไม่เห็นด้วย และเขาไม่อยากให้พ่อมารู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเขากับอเดล เพราะมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาใหญ่ที่ไม่อาจจัดการได้ ดังนั้นจึงต้องคิดวางแผนอย่างรอบคอบ เพื่อจัดการกับสถานการณ์ในตอนนี้ให้ดี ถ้าออกไปจากที่นี่ได้ เราคงต้องระวังมากกว่านี้ และจะให้พ่อเจอกับอเดลไม่ได้เด็ดขาด เขาเริ่มวางแผนเพื่อให้แน่ใจว่าพ่อจะไม่สามารถตามหาพวกเขา และทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไป เคิร์ต อเดล เสียงตะโกนของเพื่อนๆก้องไปทั่วป่าทำให้เคิร์ตและอเดลรีบตะโกนตอบกลับไป พวกเราอยู่ทางนี้ ความหวังเริ่มมีมากขึ้น เมื่อเสียงของพวกเขาผ่านเข้าไปในอากาศ ในขณะนั้น อเดลรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวบางอย่างที่ด้านหลัง เขาหันไปมองเห็นพี่ชายของตัวเอง อเดนปรากฏตัวขึ้นมา ก่อนที่จะกระซิบข้างหูของเขาอย่างเร่งด่วน พี่จะฟ้องแม่ อเดลตกใจและหันไปยังทิศทางที่ได้ยินเสียง แต่เมื่อหันไปกลับไม่มีใครอยู่ทางนั้น เขาจึงหันกลับไปทางเคิร์ตและช่วยตะโกนเรียกหาคนที่ตามหา แต่เสียงของอเดนกลับดังขึ้นอีกครั้งที่ข้างหู ครั้งนี้นายตายนะ ความกลัวเริ่มแทรกซึมเข้ามาในใจของอาเดล เขาหันไปมองในทุกทิศทางอีกครั้ง แต่ก็ไม่มีใครยืนอยู่ที่นั่น แต่ตอนนี้อาเดลรู้แล้วว่า อาเดนตามมาที่นี่ และกำลังแกล้งเขาอยู่